โอเคครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Line Rangers นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของป้ายเหลืองที่เราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ก็เลเวลเราก็อยู่ที่ 55 หรือ 52 นะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ 50 กว่านะครับ ก็วันนี้ก็กระเตื้องขึ้นมาเป็น 92 ป้ายเหลืองแล้วนะครับผมแล้วก็หน้าทีมก็ดูเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับผมก็หลังจากที่เปิด กาชาไปเมื่อวานนี้ 600 รูบี้นะครับแล้วก็เอาตัวใช้งานมานะครับ ก็ หยิบเตียวหุยขึ้นมาใช้นะครับ แล้วก็เอาเจลลี่หิมะเอาขึ้นมาติดทีม B ไว้นะครับผม ก็ธาตุมืดก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับเจลลี่หิมะนะครับ เดี๋ยวไปดู stage หลักกันนะครับ stage หลักตอนนี้ก็ถึงด่าน 170 แล้วนะครับผมก็ใกล้จะขึ้นไปด่านอวกาศแล้วนะ ก็ ใกล้จะได้ item เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็คืนนี้อาจจะเล่นให้ถึง ขึ้นอวกาศไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ปลดล็อกหลายอย่างแล้วนะครับกิลนะครับ ห้องทดลองนะครับ แล้วก็ stage พิเศษนะครับ PVP เซจูจิหอคอยอะไรก็เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้พับเซลก็ อยู่แค่นี้อยู่นะครับ แล้วก็ quest นะครับ ก็ยังผมโดนเตะออกจากกิลนะ ก็เชิญไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ต้องดูก่อนนะครับ ว่าจะเข้าได้ตอนไหน ตอนนี้ห้องทดลองก็ยังไม่ได้อัพด้วย เดี๋ยวเรามาย่อยตัวที่สุ่มได้เมื่อวานนะครับ ก็ย่อยไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วก็ย่อยไปเลย8 ดาวนะครับ ย่อยเรียบร้อย มันใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้นะครับแร่ก็ค่อนข้างแพงนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ stage พิเศษก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ผมก็ไปนั่งเล่นด่าน ไปเล่น stage หลักเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็อัปเกรดผมก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ 70 นะครับ 71 66 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ว่าจะอัพแร่สูงสุดก็ไหนๆแล้วก็อัพไปเลยนะครับ โอเค ก็ใกล้จะ master แล้วนะครับผม ส่วน PVP ก็ยังไม่ได้เล่นอะไรมากเลยนะครับ PVP ยังไม่ได้ไต่นะครับ แต่ว่าจะมาไต่อีกทีนึง อาจจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะได้ ไต่แล้วนะครับ แล้วก็ ID นี้ผมกะว่า อาจจะรอสุ่ม collabo หน้าไปเลยนะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็ไม่น่าจะสุ่มแล้วนะครับ กะว่าจะไปถล่มตัว collabo นะครับ จะได้มีตัว collabo มันปั้นง่ายนะครับ แล้วมันก็สามารถแบกทีมให้เราได้นะครับ เพราะมันใช้แค่กบดำนะครับ ในการปั้น max นะครับ ก็เดือนหน้าก็อาจจะได้ max 1ตัวนะ ถ้าคาดเดาไม่ผิดนะครับ ก็ จะประมาณนี้เลย ก็ มาอัปเดตกันให้ดูนะครับ ว่าวันนี้ก็ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เป้าหมายของ ID นี้เนี่ย ก็ ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ ต้องดูกันอีกทีนะครับ ว่าวัน ในโคลาโบหน้ารอบเดือนหน้าเนี่ยเราจะสุ่ม ได้ตัวดีหรือเปล่านะ ถ้าสุ่มได้ตัวดี ID ก็อาจจะเกิดเร็วนะครับ ขอให้สุ่มได้แบบว่าช่วงแรกๆเลยนะ ผมจะได้แบบว่า save ruby แล้วก็ save ตั๋วกาชาไว้เปิดใน เดือนมีนาครับ ถ้าแสงมืดใหม่เข้ามานะครับ ก็จะได้เอามาติดทีมสักหน่อยนะ ทีมนี้ก็จะเกิดได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ตีเข้าไปนะครับ แล้วก็ในส่วน PVP อ่ะ ก็ยังมี ruby ให้ได้รับอยู่นะ ID ใหม่ก็จะมี ruby ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ วิธีหา ruby นะครับ ได้จากเลื่อนเลเวลนะครับ ได้จาก PVP อีกนะ หลายอย่างนะครับ เชิญเพื่อนก็ยังไม่ได้เชิญนะครับ แต่ว่ารอขึ้นสัก อันต้าก่อนนะครับ ว่าจะเปิดรับเพื่อนนะ ID นี้นะครับ แล้วก็ใกล้จะขึ้นป้ายแดงแล้ว 3 วันก็ ช้านะ ถือว่าช้านะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็ นั่งทำการบ้านอยู่ที่บ้านนะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเข้ามาเล่นนะครับ เพราะว่าก็เล่นเต็มที่ก็ให้เวลา ID นี้ก็เต็มที่แค่ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผมก็เล่น stage หลักก็ใช้มือเล่นเองนะครับ นั่งเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรเล่นนะ ผมก็นั่งเล่นเล่นเอง เล่นไปเรื่อยๆไต่ไปเรื่อยๆชิวๆนะครับ เล่นไปก็ ชิวๆง่วงหาวไปนะครับ เล่น <laughs> ID นี้ผมก็จะตั้งใจเล่นมากเลยนะ รู้สึกว่าผมตั้งใจเล่นมากที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วนะครับ ID นี้ เริ่มต้นเนี่ย ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่า 100 วันเนี่ยผมจะต้องโหดให้ได้นะ ID เนี่ยผมน่าจะต้องขึ้นไป จบเพชร2ไม่ก็เพชร1ให้ได้นะ ภายใน 100 วันเนี่ย ผมไม่รู้จะทำได้เปล่านะ ถ้ามันเปิดได้ตัวดีๆนะครับ แต่ผมว่าขึ้นเพชร2ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ ใน3เดือนเนี่ย เพราะว่าเราจะเล่นแบบว่าไม่เติมเลยนะครับ จะเล่นแบบว่าสายฟรีเลยนะครับ ถ้าดวงดีก็อาจจะได้ขึ้นเพชร2ไวนะครับ แต่ถ้า เปิดได้แล้วมันเน่าอย่างเงี้ยก็เพชร3นี่ก็ เหนื่อยแล้วนะ เกียร์เนี่ยอาจจะต้องใช้เกียร์ฟรีอยู่แล้วล่ะครับ เพราะว่าก็โอกาสเปิดได้เนี่ย มันค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับ สักแค่นี้นะ เดี๋ยวไปตี PVP สักนิดนึง สักตาสองตานะ ในส่วนของเกียร์นะครับ ถ้าผมเปิดได้ตัวเร็ว ผมอาจจะไป ลองสุ่มสัก 400 600 นะครับ ลองสุ่มสัก 2-3 ครั้งนะ ถ้า ผมได้ตัวเร็วนะครับ แล้วก็รูบี้มันเหลือนะ ถ้ารูบี้มันเหลือพอนะ ก็อาจจะตัดสินใจที่จะสุ่มเกียร์นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ท่านผู้ชมถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ ทักทายกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามช่อง เล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมก็จะอัปเดตคลิปแบบนี้นะครับ ในทุกวันนะครับ ใน 100 วันนะครับ สำหรับ ID นี้นะครับ เดี๋ยวก็ ไม่แน่ใจว่า จะมีคอนเทนต์อื่นอีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็เดี๋ยวลองทำคอนเทนต์นี้ให้สำเร็จไปก่อนนะครับ โอเคก็ชนะไปนะครับ แบบง่ายๆนะครับ เป็น ID bot โอเค เรียบร้อย ส่วนมากก็ โปรค่อนข้างเยอะนะ มีโปรค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพวกโปรก็จะเล่นกันไปทำไมนะ ก็อาจจะเพราะความสนุกหรือเปล่าเอารูบี้นะครับมาสุ่มนะ แต่ก็ถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มกับการที่เราจะโดนแบนนะครับ มันก็ไม่คุ้มกันเลยนะ โหมาตีดีหลักที่ผมเล่นนะครับ โอ้โหแม่งมาตีกันบ่อยมากเลยให้พวกโปรเนี่ย โอ้โห บางทีมันก็โปรนะ มันก็ตีผมแพ้อะผมก็งงเหมือนกันมันโปรทำไม โปรแล้วก็ตีแล้วมาแพ้เรา งงเหมือนกันนะหรือใช้โปรไม่เป็น บางคนก็เนี่ยนะครับ ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ อย่างนี้มีเบนิมารุนะครับ เขาก็ไม่ได้เล่นหรือว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ โอ้ คือว่ามีมูเยลลี่โอ้โห ทีมนี้ได้ตัวแบบว่าดีมากเลยนะ ทีมนี้ได้ตัวดีมากเลยนะครับ ปั้นได้ไกลเลยนะเนี่ย สักหน่อยนะ คดีนี้เดี๋ยวต้องไปรอดูลุ้นเดือนหน้าเลยนะครับ ว่าจะปังหรือไม่ปังนะครับ <laughs> มารอลุ้นกัน ก็อาทิตย์หน้าก็ อีเวนต์นี้น่าจะจบวันศุกร์ใช่ไหม รู้สึกว่าวันศุกร์น่าจะวันที่ 28 ใช่ไหมฮะ ก็ อาจจะจบวันศุกร์นี้นะครับ โคลาโบใหม่ก็น่าจะเข้ามา ผมไม่แน่ใจว่าโคลาโบใหม่เป็นอะไรนะ แต่ว่าเห็น ลือๆกันก็ว่าจะเป็นภาคลูกของอินุยาชะใช่ไหม แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องรอดู ต่อไปก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ รอถึงวันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรู้กันเองนะครับ ว่าจะเป็นโคลาโบอะไรนะ หรือไม่ก็รอดูจากเพจทางการนะครับ ว่า ก่อนเกม จะปิดเซิร์ฟตัวใหม่เราจะเข้ามานะก็ต้องรอดูวันนั้นนะครับ เดี๋ยวเล่นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ วันที่3ของ ID นี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามเล่นให้มัน สั้นให้มันไปไกลมากขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวต้องรอ แต่ปกติวันนี้ก็อาจจะเอาไว้ขึ้นป้ายแดงแหละอาจจะขึ้นตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าผมโดนเตะออกจากกิลด์นะครับก็ไม่มีเพื่อนที่จะไปฟาร์ม stage พิเศษนะครับ ไม่มีจะไปเล่นด่านยากเลยโดนเตะจากกิลด์ออกมา โอเคแล้วก็ชนะไปนะรอบสุดท้ายนะครับ เรียบร้อย อีกสักตาดีกว่านะครับเอาเพชรโลภ โลภมีความโลภ มีความโลภอยู่ในตัวนะครับ ใครมีสูตรกาชาก็บอกผมได้นะ ใครเปิดแล้วได้เดี๋ยวจะลองไปเปิดดูในเดือนหน้าดูนะ สนุกสนุกกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่คนที่ติดตามผมมาด้วยนะครับก็คนติดตามตอนนี้ก็เป็น113คนแล้วนะครับผมก็อยากจะไปถึง 1,000 ซับภายในเดือนนี้นะครับถึงเร็วยิ่งดีนะครับ อะไรเด้งมาเนี่ย ก็อยากให้มันถึงเร็วๆนะครับ 1,000 ซับนะครับ อยากให้มันถึงเร็วๆมากนะครับ เดี๋ยวหุยลูกพ่อไปเลย เฮีย ไอดีใหม่สร้างใหม่นะครับถ้าเล่นเป็นนะครับโอ้โห ก็เกิดได้เร็วนะครับก็มีของมีกบอะไรให้มากมายนะครับไหนจะมี stage พิเศษ หออีกนะครับแล้วก็ stage หลักอีกนะที่มีแจกของนะครับแหม อำนวยผู้เล่นแบบว่าอวยผู้เล่นใหม่มากนะครับก็ได้40 ruby ไปโอเคขึ้นเงิน3แล้วเรียบร้อยก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับก็รอชมพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่4ของ ID นี้นะครับอย่า ก็ติดตามกันด้วยนะครับฝากทุกคนไว้ติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็จะลงอีกนะครับเป็นวันที่4ของ ID นี้นะครับว่าจะเป็นไปยังไงในทิศทางไหนนะครับก็ รอดูพรุ่งนี้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย